นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่า โดนสมิง ไปแล้วหรือยังนะทุกคน แต่ผม
เฮ้ย ชายกิจ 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 เฮ้ย อะไรหนูชายกิจ
ไปครับ
ชายกิจแย่แล้วมานี่หน่อย
ฮะ เป็นไร
จังมานี่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรหนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ผมรักเอก เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ข้าบอก เฮ้ยมั้ง
ล้มไปหมดเลยนะทุกคน กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับผมเองก็ยังไม่ได้ออกจากที่ตรงนี้นะเพราะว่า ผมเนี่ย ยังอยู่ดูแลน้องเขากับองครักษ์อยู่นะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยน้องก็ แบบ ไม่มีการตอบสนองพวกผมเลยนะผมกับองครักษ์พยายามเรียกละแต่ก็ยัง ไม่ตื่น ก็ตอนนี้องครักษ์เอกก็ ช่วยผมสุ่มไฟด้วยนะ
อยู่ในป้องกันนี้
อืม ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้มาเจอเรื่องแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวถ้าน้องตื่นเนี่ยผมก็จะเอาข้าวให้น้องกินนะพอดีผมเตรียมข้าวมาด้วยและผลไม้นะ นี่ทุกคนเดี๋ยวหาว่าผม พูดอย่างเดียวไม่เอาออกมาโชว์เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูเลยนะ เนี่ย ไฟชี้ที่ผมเตรียมมาทุกคนเก็บแบบนี้ก่อน นี่ทุกคนของที่ผมเตรียมมานะ นี่ทุกคน ข้าว ผลไม้ก็น้ำพริกนะผมไม่ได้เอา กับข้าวอะไรมาเยอะแยะผมเอาน้ำพริกมาอย่างเดียวแล้วก็จะหาผักบริเวณ นี้หรือไปข้างหน้านั้นที่ผมได้ยินเสียงน้ำห้วยนะนี่ทุกคน นี่ข้าวนี่ผลไม้นะทุกคน ไปทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะและให้กำลังใจผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่คอยให้กำลังใจผมตลอด ต้องขอบคุณจริงๆทุกคน มาเดี๋ยว ผมเองจะ ขอพักก่อน แล้วก็ดูอาการน้องแล้วก็ไปหาพวกพงพวกผักมาก่อนนะได้หรือไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีทุกคน ก็จะไปหาฟืนมาเพิ่มด้วยนะเพื่อที่จะสุมไฟ ตอนนี้เนี่ยก็ เกือบจะเย็นเกือบจะค่ำแล้วนะ ทุกคนตอนนี้ผมก็มาดู น้องนะว่าเป็นยังไงบ้างทุกคน ก็คือดูดิผมเขย่าอย่างเงี้ยแล้วยังไม่ตอบสนองผมเลยนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่า โดนสมิง ไปแล้วหรือยังนะทุกคน แต่ผมก็ไม่เจอร่องรอยบนตัวเนี่ยไม่เห็นร่องรอยของการถูกทำร้ายเลยนะ แต่อยากจะบอกว่าตัวเย็นเฉียบเลยนะทุกคน ดีนะที่ องครักษ์เอกเนี่ย มาเจอผมที่นี่ถ้าไม่ได้มาเจอผมที่นี่เนี่ยคงจะแย่นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคนคืนนี้ขออยู่ที่นี่ดูน้องนี้ไปด้วยเลยก็ องครักษ์เอก
ว่า
เดี๋ยวที่ผมบอกไปนะว่าให้ไปคุยกับท่านฤาษีด้วยนะ
อืมข้าจะไปคุยให้
องครักษ์เอกก็อยู่กับผมมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีการ ตื่นขึ้นมาเลยนะเด็กคนนี้ หนู หนู ทุกคนดูดินิ่งเลยนะ หลังจากที่ องครักษ์เอก พามาเนี่ยยังพอมีสตินะ พอมาถึงปุ๊บเนี่ย เริ่มแบบ หมดเรี่ยวหมดแรงการหายใจก็โรยลาแล้วนะ โอ้ มาทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยว ก็รอดูรอช่วยเหลือน้องไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะตื่น ถ้าน้องตื่นเราก็ ค่อยว่ากันอีกทีถามว่า ไปอยู่ตรงจุดจุดนั้นได้ยังไงนะ โอ้ย สงสารนะทุกคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มาทุกคนเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะเพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ด้วย มันจะเก็บไว้ผมจะเก็บไว้ถ่ายตอนที่มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะทุกคน นี่ก็รอบๆผมเลยนะเนี่ย ผมอยู่ ในป่าค่อนข้างลึกนะ ถ้าไม่ลึกจริงเนี่ยองครักษ์ ไม่ออกมาเจอผมได้ตอนนี้นะ ดูดิทุกคนเจอไหมเสียงน้ำเนี่ยเหมือนอยู่ใกล้ๆผมนะแต่ผมเนี่ยยังหาทางลงไม่เจอ ผมว่าน่าจะ ไม่ทางข้างหน้านี้ก็ ข้างหน้านู้นนะทุกคน นู่นเดินไปข้างหน้านู่น มาทุกคน ก็เดี๋ยวเราขอทำการขึงไฟชี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะหาตัดเสา เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมจะหา ไม้เนี่ยพาดตรงนี้นะเพื่อคุม เพื่ออันเนี้ยพาดเสาตรงกลางนี้เพื่อคุมเปนี้ไว้ไม่ให้ฝนมันตกลงมานะไป ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอทำการ วัดก่อนนะ วัดขนาดของ ไม้ไผ่ที่ผมจะพาดมาตรงนี้ทุกคน เนี่ย เพื่อที่จะ ขึงพาชีนะขึงพาชี อย่างนี้ก็ได้นะทุกคน เราก็พาดไว้เลยทุกคนเราไม่ได้ แบบต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องมัดอะไรนะเพราะว่ามันเป็นง่ามอยู่แล้วทุกคน เดี๋ยวก็ตัดแต่งตรง นี้เล็กๆน้อยๆก่อนนะทุกคน ให้มัน ดูดีดูสะอาดนะ เนี่ยผมจะเอา ไปชี้เนี่ย ทำเป็นแนวสามเหลี่ยมนะทุกคน แล้วก็หามัดตามพวกนี้เชือกนะ ไปก็เดี๋ยวผมขอทำการ ขึงให้เรียบร้อยก่อนทุกคนมา ผมก็จะให้น้องเนี่ย นอนแบบนี้ไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าน้องเองก็ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหลายชั่วโมงแล้วทุกคน ผมก็พยายามเรียกน้องหลายรอบหลายคราวแล้วนะก็ยังไม่ตื่นทุกคน โอ้โหโอ้โหแต่ละเชือก เชือกพันกันที่ขาเลยนะทุกคน ถึงว่าผมมีความอดทนถ้าผมไม่มีความอดทนเนี่ย ผมเนี่ย ตัดเละไปหมดละ ทุกคนตอนนี้ผมต้อง โน้มกิ่งไผ่ลงมานะเพื่อที่จะ ให้มันเนี่ย มีที่มัดสำหรับ ไปชีนะ มาทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ก็คงจะ กันได้ องครักษ์เอกก็ไปลาดตระเวนอยู่นะทุกคน อุ้ยไป ดับหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมว่าองครักษ์เอกก็คงจะหาฟืนกลับมาด้วยนะ เห็นไหมทุกคนนี่ที่ผมทำไปนะ ให้มันไม่ขังน้ำไว้นะที่ทำแบบนี้เนี่ย นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมต้อง จัดการอีกทีหนึ่งนะเรื่อง อันเนี้ย มันยังไม่พ้นตรงนี้นะ ใช่ไหมแต่ฝั่งเนี้ยลงมาเยอะเกินเดี๋ยวผมต้อง ดึงฝั่งนี้ขึ้นไปอีกแต่ไว้ตอนฝนตกดีกว่าตอนนี้ยังไม่ตกนะผมแค่ทำชั่วคราวไว้ก่อน มาให้น้องคนเนี้ยถูกน้ำค้างตอนนี้นะ ก็เลยดูแลเขาไปก่อนทุกคน ไปะ เดี๋ยว ไว้ ผมทำมาเรียบร้อยผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ขอรีบไปช่วย องครักษ์ก่อน และไม่รู้ว่าตอนนี้องครักษ์หาฟืนกลับมาด้วยหรือเปล่านะไปครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ ส่วนตัวผมจะไปหาฟืนก่อนเพราะว่าองครักษ์เอกยังไม่กลับมาเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าองครักษ์เอกเนี่ยไปไหน มาทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยไปหาฟืนก่อนนะก็จะให้พี่ๆทุกคนเนี่ย
กลับมาแล้ว
อ่ะโอเคทุกคนองครักษ์เอกกลับมาก็ไม่ได้อะไรนะไปเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอ
เออ
ขอตัวไปหาฟืนก่อนนะองครักษ์เอก
ได้ได้ ข้าจะเฝ้าให้เด็กคนนี้ ไวนะไม่กี่เรื่อง ไง มึงเป็นไร เป็นไร ไป เฮ้ย ชายกิจ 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 เฮ้ย เป็นไรหนูชายกิจ
ไปครับ
ชายกิจแย่แล้วมานี่หน่อย
ฮะ เป็นไร
เจ้ามานี่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรหนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนอะ
เฮ้ย ของรักเอก เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ข้าบอกให้เจ้ารีบมา
เฮ้ย พร้อมกันหมดเลยนะทุกคน
เฮ้ย เด็กคนนั้น มันชัก แต่มันหนีไปไหนแล้วไม่รู้
เฮ้ย ทุกคน
โอ้ มัน โดนสมิงครอบนำไปแล้ว
เกิดเรื่องละ ผมเนี่ยเพิ่งจะเดินออกไปได้สักแป๊บเดียวนะ
ข้าจะไปตามหาเด็กคนนั้นเอง
องครักษ์ไปดีๆนะ
ได้ครับ เดินทางตามหาเด็กคนนั้นเอง หนู
ทุกคน เด็กคนนั้น จู่ๆเกิดอาการชักหรือเปล่าไม่รู้นะ องครักษ์เอกบอกผมเมื่อสักครู่เนี่ยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปดูในกล้องว่า เป็นอะไรนะ แย่เลยนะทุกคน ของที่ผมทำมาเนี่ยก็ศูนย์เปล่า ดูดิ เดี๋ยวผมต้องตัดไม้ยาวกว่านี้นะอันนี้สั้นไปทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว หาวิธีทำใหม่ด้วยตรงนี้และอีกอย่าง เดี๋ยวผมจะไปตามหา องครักษ์เอกไว้ด้วยของพวกนี้ผมก็จะเอาไปนะผมไม่ทิ้งไว้ตรงนี้เด็ดขาดองครักษ์เอก องครักษ์เอก เจอไหม
ข้าขอดูก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวผมช่วยตามหาอีกแรงหนึ่ง ทุกคน เราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะจริงๆถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเด็กเนี่ย จะเกิดเป็นสมิงเลยนะเราต้องช่วยกันรักษาน้องเขาให้หายก่อนทุกคน องครักษ์เอกเดี๋ยวผมขอไปกับองครักษ์เอกด้วยนะ
รอเจ้าอยู่ข้างบนนี้
โอเคโอเค ไป ทุกคน ก็ ตอนนี้ต้องรีบ แล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของสักครู่หนึ่งก่อนแล้วก็จะเดินทาง ไปกับองครักษ์เอกทุกคน ไปตามหาน้องคนนั้นให้เจอ เราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ ไป มาทุกคนงั้นเดี๋ยวก็ ไว้พบกันคลิปหน้านะคลิปนี้ผมขอตัวเก็บของให้เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทาง ไปกับองครักษ์เอกไปตามหาน้องคนนั้นให้เจอ ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เลยทุกคน ทุกคนก็คงจะรู้ดีเข้าใจนะถ้าปล่อยไว้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับ คนหลายๆคนที่ ใช้เส้นทางป่าในการหาอาหารและก็เดินป่านะทุกคน ผมเจออย่างนี้ผมตกใจเลยนะทุกคน ไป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 ไม่ไหวแล้วทุกคนไปไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาก่อนทุกคนสวัสดีครับ